สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับติ๊งติ๊งอะไรแล้วนะคะ วันนี้ติ๊งก็ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ สร้างรูปหัวใจกัน ก็สร้างเสร็จกันไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ลืมนะคะว่าจะมาสร้างให้ดูแต่นี่สร้างเสร็จไปแล้วอ่ะ ลืมเลยไม่เป็นไรนะคะ สร้างเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวติงจะมาสอนสร้างใหม่นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวกันนิดๆก่อนนะคะว่า ทำยังไง นะคะ มารีวิวกันก่อนแต่คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนสร้างรูปหัวใจยักษ์แบบนี้เลยออกมาดูนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ ที่เพิ่งสร้างเสร็จสดๆใหม่ๆไปเมื่อกี้เองนะคะ แล้วก็ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะรูปหัวใจ มันยักษ์มากเลยดูดิ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวนกุหลาบนะคะสวนกุหลาบยังไงอะ อันนี้เป็นสวนกุหลาบแบบเป็นตกแต่งออกแนวแบบหวานๆออกแนววาเลนไทน์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นพรมแดงค่ะ จินตนาการว่าเป็นพรมแดงไป นะคะเหมือนกับว่า จินตนาการไปว่า อันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นฉากเป็นรูปหัวใจ สมมติว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์อะ แต่วันวาเลนไทน์มัน นานมากนะ คือมันผ่านไปแล้วอะอันนี้สมมติว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ก็แล้วกัน ก็มีคู่รักคู่หนึ่งเดินมา เดินมา อันนี้นี่คิดจะสร้างเรื่องไงนะ นี่นะคะ คู่รักคู่หนึ่งก็เดินมาที่ฉากรูปหัวใจรูปนี้รูปยักษ์นะคะ เดินมาแล้วมีดอกกุหลาบสวยงามอลังการ มากนะคะ ปลูกไว้ข้างๆ เดินมาเดินมาคู่ไหนผู้ชายไม่มีนะคะ ก็คือจินตนาการไปไง ใช่แล้วหลังก็มาอุ้ยหัวใจสวยแล้วก็หันหลังแล้วตรงนี้ก็จะมีตากล้องยืนอยู่นะคะ เตรียมถ่ายรูปให้คู่บ่าวสาวคนนี้ค่ะในวันวาเลนไทน์ค่ะคู่บ่าวสาวก็ยืนตรงนี้นะคะ1 2 3แชะ ตากล้องก็ถ่ายแล้วนะคะ1 2 3แชะแชะแชะก็แล้วแต่ไปจะเก๊กท่ายังไงนะคะ1นี่ เก๊กท่าดูก่อน1 2 3แชะ แชะ แชะ แชะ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 เยอะแยะมากมายนะคะเก๊กท่าไงเก๊กไปเนาะไม่เยอะนะคะ สมมติว่าเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปในวันวาเลนไทน์นะคะ แสนจะมีความสุขของเราสองคนนะคะ สองผัวเมียเอ้ยไม่ใช่สองสามีภรรยา แฟนน่ารัก นะคะ ก็สวยๆนะ อันนี้สวยๆนะคะ สร้างไว้ที่จริงอ่ะไอหัวใจรูปนี้จะสร้างตั้งแต่วันวาเลนไทน์แล้ว แต่มันไอ้นี่แต่วันวาเลนไทน์ไม่ว่างนะคะ ก็เลยไม่ได้สร้างก็เลยมาสร้างเมื่อกี้นะคะคือไม่รู้จะสร้างอะไรนึกๆไปก็หัวใจกว่าง่ายๆดี ส่วนข้างหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ข้างหลังจะเป็นไฟนะคะ ไฟไว้เผื่อติดไฟไว้ด้านหลังแล้วมันจะสะท้อนไปด้านหน้าของรูปหัวใจตอนคืนจะได้ดูเห็นชัดๆนะคะ ตอนนี้กินยา night vision อยู่ 8 นาที จะหมดแล้วอะเหลืออยู่50 กว่าวิเอง นะคะ <coughs> ส่วนอันนี้อะไรอะ ส่วนนี้อะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฉากอีกฉากหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นฉากสำหรับถ่ายรูป ก็ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดูดีๆที่รูปหน้าจอของจริงๆ รูปหน้าจอ YouTube ไม่ใช่หน้าจอหลักนะ หน้าจอข้างหน้าจอเลย หน้าจอธรรมดาค่ะ นี่ก็จะถ่ายไอ้นี้นะคะ จะถ่ายกับฉากนี้เลย คือสร้างมาเพื่อถ่ายรูปนะ อันนี้ จะถ่ายแบบนี้ถ่าย แบบนี้ค่ะ ถ่ายแบบนี้เลย แล้วก็ขยายภาพ มานิดนึง ก็จะฉากกันไปเนาะ อันนี้เป็นฉากแบบสายรุ้งน่ารักน่ารักนะคะ ออกแนว ฟุ้งฟิ้งนะคะ ส่วนนี้ก็รีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ติงติงสร้างอะไรอีกนะคะ ก็ บอกกันมาใต้คลิปกันได้เลยว่าอยากให้สร้างอะไรนะคะ เดี๋ยวจะสร้างให้ดูเลย อันนี้นี่ไม่มีใครบอกมา คืออยากสร้างเองอะแล้วก็พามารีวิว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาสอนสร้างรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ เอาให้สวยกว่านี้เลย นะคะ ก็สำหรับใครที่จะให้สร้างอะไรบอกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสร้างให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวจะพามารีวิวนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ช่วยกันกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ คอมเมนต์ ถูกใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ